เฮ้ย
ไปดูแม่กันเร็ว เฮ้ยเฮ้ยไปดูเร็วไปดูเร็ว
โอ้ยแม่
โอ๊ยแม่ โอ๊ย
อะไรอะลูก
หนูก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก
แล้วทำไมแม่ดูรักแจกันนั้นจังเลยอะคะ
เฮ้ยลูกไม่อยากจะพูดเนี่ยนะเป็นของโบราณของจังหวัดนนท์ตกทอดตั้งแต่บรรพบุรุษของเรา จนมาถึงรุ่นเราเนี่ยลูกนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนุ่นไปหยิบหนังสือเล่มนั้นให้แม่หน่อย
อื ม
ไปสิเร็วๆเออนั่นเล่มนั้นแหละลูก เล่มนั้นแหละ
โอ้แต่สวยนะคะ
ใช่แน่นอนลูกนี่นะอยู่ไหนนะ แม่มีรูปคุณย่าอยู่นะลูก เอ๊ะนี่ไงคุณย่า
อ๋อ
เนี่ยคุณย่าของเราหม่อมย่าสุพิชดาชำนาญกิจ ท่านเป็นเจ้าของแจกันอันนี้
โอ
นี่ แล้วก็ตก้ทอดมาถึงรุ่นเราแล้วลูก
แต่ว่าแจกันแม่นี่ก็สวยสวยเลยนะคะ สวยมากเลยอะ
นี่จะขอตังค์แม่อีกใช่ไหมพูดอย่างเงี้ย
โหแม่รู้ทันอีกแล้วมันก็ต้องมีสำรองบ้างอะไรบ้างก็แบบวันนี้แบบจะไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวตังค์ไม่พอไง
เดี๋ยวแม่โอนให้แล้วกัน
อย่ากลับดึกนะช่วงนี้คนร้ายมันเยอะ
โอ้ยรู้แล้วนะพี่ปุยฝ้าย
อ่ะแม่โอนให้แล้ว
ขอบคุณค่ะไปแล้วนะบาย
จริงๆเลย
กลางดึก
ดีนะทุกคนนอนกันหมดแล้วอะ เสียงอะไรวะ ไปแล้ว
เช้าวันต่อมา
ไม่มีอะไรหรอกแม่ก็กินไปงั้นแหละ
เออ ก็ว่างั้นแหละ แม่จะไปดูหน่อยไหม
ไปก็ได้
มีอะไรเหรอคะแม่
นั่นดิมีอะไรอ่ะแม่
แจกันแม่หายอะลูก ช่วยแม่หาเร็ว
แล้วแม่หาดียังอ่ะ
แม่หาดีแล้วนะ
แล้วแม่เก็บไว้ตรงไหนอะคะ
โอ๊ยแม่จำไม่ได้อะลูกแม่ลืม
มันอยู่ไหนอ่ะ
นี่ก็ไม่มี ตรงนั้นเจอปะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีแล้ว แม่แจ้งตำรวจไหมอะพอดีหนูมีรุ่นพี่เป็นตำรวจนะ
จริงเหรอลูก
เออ
โอเคโอเคแจ้งให้แม่หน่อยนะ
เออได้ได้ได้โทรเลยเนาะ
อ่าน้องปุยโทรมา
ฮัลโหลค่ะรุ่นพี่
สวัสดีจ้าน้องปุย
ค่ะจำหนูได้ใช่ไหมคะ ค่ะคือว่าตอนเนี้ยของที่บ้านหนูมันหายอะค่ะรุ่นพี่มาดูให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่รีบไป
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวส่งแผนที่ไปค่ะขอบคุณค่ะ
ไปจ้าจ้า
แม่จะหาเจอใช่ไหมลูก
เดี๋ยวหนูส่ง location ให้เขาก่อน ไม่เป็นไรนะคะแม่
พี่ตรวจดูทุกอย่างแล้วนะแล้วเดี๋ยวพี่จะติดต่อกลับไป
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ขอบใจมากนะลูก
เอาไม่เป็นไรครับแม่
ขอบคุณค่ะ
เอาไม่เป็นไรจ้ะ
พอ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 กลับกลับค่ะ
กับแม่ เออลูกกลับได้แล้วลูกกลับแล้วกลับแล้ว
อ๋อโอเคครับบ๊ายบาย
โอเค ไปเถอะลูกไปไปสิ
กลับกลับขับ
เขา
ลูกไป
กลับ
โรคจิตป่ะแม่
อ่ะฮัลโหลครับน้องปุ้ย เออเนี่ยพี่ได้เบาะแสแล้วนะ เดี๋ยวยังไงมาเจอที่สอนอนะเดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง โอเคจ้ะจ้ะได้จ้ะจ้ะสวัสดีจ้ะ อ้าว
พี่เช
อ้าวน้องปุย
่
อ่ะคุณแม่สวัสดีครับอ่ะคุณแม่มาได้ไงครับเนี่ย
อ้าวของของฉันฉันก็ต้องมาสิจ๊ะ
รู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่
แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่
แม่
เชิญนั่งก่อนครับ
ใจเย็นแม่
จากที่ผมส่งคนไปสำรวจแล้วเนี่ย ก็พบผู้ต้องสงสัยจำนวนสองคนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เป็นสองคนนี้นะฮะ
เฮ้ยนี่มันนุชกับยาดานี่
ใครเหรอน้องพิมพ์
เป็นเพื่อนสมัยมัธยมอ่ะ
จริงเหรอลูก
ส่วน นี่คือ มิสเตอร์โกเหลียง ที่อยากได้ แจกันของคุณแม่มากๆครับ
อีนี่มันเลวมากเลยลูกมันอยากได้ของแม่ทำไม เอาโทรศัพท์มาลูกโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา รับรับรับ
สวัสดีงู ฮะ พรุ่งนี้เหรอ ที่ไหนวะ เกาะเกร็ดเหรอ เออเออเออเดี๋ยวบอกน้องปุยกับคุณแม่ให้ โอเคโอเค อ่า พอดีเพื่อนผม ไปสืบมาว่าพรุ่งนี้พวกมันมีแผนที่จะไปส่งของกันที่ท่าเรือเกาะเกร็ด
โอ้ตายลูก
โอ้ยทำไงดีอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอลูก
ใช่ครับ
นี่ลูกสองคนไปช่วยเช่เขา
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้
ได้ค่ะ
โอเค
หนูกับพิมพ์ไปกับพี่เช่นะคะ
ได้เลยครับน้องปุยน้องปุยมาด้วยนะครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวหวานหวานหวานไปลูกหวานไปหวานไปโอ
อ๋อโอเค
อืม
เค
อ่า
โอเค
ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวประมาณสักบ่ายสองเจอกันหน้าสถานีตำรวจนะครับ
อ๋อโอ
อ๋อโอเคได้ลูกโอเค
ได้ครับผม
เคค่ะ
นั้นวันนี้แม่พอก่อนนะแม่รีบไปเก็บผ้าลูกโอเค
ได้ได้ครับ
โอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เรียนลูก
บ๊ายบายเดี๋ยวผมเปิดประตูให้
ขอบใจมากนะลูก
น้องปุย น้องปุย อยู่
หลังจากที่เจอหน้าสน.แล้ว ทุกคนก็เดินทางไปเกาะเกร็ด
มันตามมาถึงนี่เลยว่ะมึง เอาไงดีวะ เนียนๆไปก่อน แบบนี้ป่ะมึง มึงจะไปไหนเล่าเดี๋ยวเขาเห็น ไม่จบ งั้นเราแยกย้ายกันหาเลยดีไหม
ดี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 เอางี้ดีกว่า งั้นปุยกับพิมพ์ไปทางนี้นะคะ โทษนะคะเคยเห็นแจกันแบบนี้ไหมคะ
โรเทส
มีสัญญาณต่อรับ เคยเห็นแจกันแบบนี้รูปนี้ไหมคะ
นี่ไงคะมีเต็มเลย
แล้วเราจะหาเจอไหมวะพี่ แต่แม่เราบอกว่าเครื่องปั้นดินเผาเรามันไม่เหมือนใคร
พี่คะ แล้วโรงงานนี้มัน มีดีอะไรบ้างคะเกี่ยวกับ
ค่ะ ก็นี่นะคะโรงงานเราเป็นโรงงานเครื่องปั้นดินเผาค่ะผลิตอย่างต่ำวันละ300ใบนะคะ หรือจะลองทำเองก็อยู่ฝั่งนู้นค่ะ ค่ะนี่นะคะเป็นที่ผลิตของเราแล้วรู้ไหมคะว่างานปั้นเนี่ยสำคัญกว่างานอีกนะคะโดยเฉพาะสมัยโบราณเนี่ยมีการแทบทุกบ้านเลย
ไม่น่าแหละทำไมขโมยถึงอยากได้เครื่องปั้นดินเผาของบ้านเรา
และยิ่งเป็นของบรรพบุรุษของเราด้วย
เนี่ยนะคะกำลังแกะสลักอยู่ค่ะ
หลังจากตอนนั้น เช่ก็ได้โทรหาปุย แล้วบอกว่าได้พบผู้ต้องสงสัยที่ท่าเรือปากเกร็ด ปุยกับภีมจึงรีบไปที่ท่าเรือทันที
เฮ้ย มันต้องเป็นพวกนั้นแน่ๆเลยอะ
เฮ้ย มึงเจอ ใจเย็นโอ๊ย เฮ้ย มึง ลุกเร็วลุกเร็วไปแล้ว
จะลง
เฮ้ยนี่แกนะ
I'm so sorry มึงที่กูทำไปเพราะว่ากูร้อนเงินจริงๆนะมึง
ไม่ได้
อย่า
โทษก็ไม่ไปตามกฎหมาย
มอบ
เดินไป
หนักจะได้เป็นเบา
ไปไปไปเลย ไปไปเดินไป ไปทั้งสองคนเดินไป
เจอกันแม่ได้กลับคืนมาแล้ว
และหลังจากนั้นแม่ของปุยก็ได้แจกันคืน และก็อยู่กันอย่างสงบสุขต่อไป ไปไปไป
กูจะต้องไม่ลืมบท และพี่ฝ้ายพูดดีกว่ามันเจอกันพรุ่งนี้นะคะพี่เชอะไรอย่างเงี้ย โอเคป่ะ จำได้นะจำได้นะ อ่ะ